วันนี้ขอนำเสนอ พระลีลาเมืองสรรชัยนาท ลีลาหย่องเนื้อดินจัดจ้านจริงๆครับ พระลีลาสรรหย่องชัยนาท เนื้อจัดจ้านมากเลยครับดูง่ายมากๆพระลีลาเมืองสรรพิมพ์นี้พบเจอน้อยครับ พิมพ์นี้พบเจอน้อย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพที่ว่าผมโหลดมาจากในเน็ตนะครับ เป็นพระที่เขา มีมาตรฐานสากล ดูง่ายมากๆแต่จะลงกล้องให้ชมนะครับ พระลีลาเมืองสรรชัยนาท ดูง่ายจริงองค์เนี้ย เนื้อหานี่ ไม่แพ้เมืองกำแพงเพชรเลยนะครับ เนื้อหาออกสีโอรส ค่าปลาลงลาลักนี่ก็จัดจ้านดีดูง่ายมากๆ พระลีลาเมืองสรร ดูง่ายมากๆครับ ลีลาก็พุทธคุณส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า ทำงานประการใดก็เจริญรุ่งเรืองไปด้านหน้านะครับแต่จะขึ้นภาพให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ